ตัวข้าเคยเป็นอาจารย์ดาบแห่งแคว้นคากะ ชื่อข้า มาดาระเมะเคียวทาโร่
ฉันอยากให้นายไปฆ่าแมวตัวหนึ่งอะ ได้ป่ะ
ต้องฆ่า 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 เออฆ่าไม่ลง หมอแอ เยอะ เออนี่ แมวนะต้องอยู่ข้างนอกสิ
ตกลงเจ้าชอบแมวหรือว่าหมา ข้าเลยอยากสู้กับเจ้าจริงๆ
ขอปฏิเสธ
แมวนั่นน่ะ ของท่านงั้นเหรอคะ
เปล่าซะหน่อยกินสักหน่อยสิ
ไปขโมยแมวของชาวบ้านมาสินะคะ
เออ
เจ้าซามูไรนั่น
มาดาระเมะ
เป็นอย่างที่คิดสินะ
ส่งเจ้าเหมียวคืนมารุกฆาต Samurai เหมียวเหมียวบางทีซามูไรก็ตกเป็นทาสแมว